หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
คร่ำครวญทุกวันยังใฝ่ฝันถึงแดนรักเมืองใต้ รักฝังใจไม่คลายมนเมืองใต้ตรึงใจไม่ลืม เคยสุขสันต์ฝากสัมพันธ์รักอันดุดดื่มถึงจากไกลยังไม่ ลืมไม่ลืมรักอันสุขใจ จากไกลเสียนานคืนและวันคิดถึงทุกเช้าค่ำยังฝังใจ จดจำรักชื่นช่ำตรึงใจไม่ คลาย ได้เยือนอีกครั้งลืมหรือยังนอแฟนเมืองใต้ ครั้งหนึ่งยังจำได้ไหมเคยฝากหัวใจ รักให้แก่กัน ยังไม่ลืม ไม่ลืมแคว้นแดนเมืองใต้ โอ้เมืองสงขลาหาดใหญ่ เมืองเคยให้ซึ่งความสุขสันต์ ฉันเคยหลงผิด คิดจากใต้สู่เมืองสวรรค์ ด่วนสายใต้เมื่อคราวก่อนนั้น สุดจะบานฉันยังปวดใจ แต่นี้ต่อไป ไม่ขอไกลเมืองใต้อันล้ำค่า ขอรักด้วยศรัทธา รักจนกว่าชีวามาลาย ฝากชีวิตจิตของตนรักคนเมืองใต้ ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ฝากหัวใจรักใต้ไม่ลืม
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081 295 6577 และ 080 172 1234